Happy birthday to you หลับตาแล้วก็อธิษฐานแล้วก็จังเป่า อันนี้ของมาให้ ขอมือเลยบ่
ได้
หลับตาพร้อม
อย่าเฮ็ดคือที่เขาเฮ็ดกันเด้อ
บ่เฮ็ดดอกนะ ลืมตาเลยเลย
นั่นฝ่ายว่าแล้วว่าอ้ายต้องเฮ็ดจั่งซี้
ฝ่ายก็เบิ่งเล็บฝ่ายที่ละยาวปานนี้อ้ายก็แค่สิตัดเล็บให้ซื่อ ลาเล่นนะ มีอีหลี นี่ เป็นของขวัญจากอ้าย มันอาจจะเป็นสร้อยธรรมดาเด้ แต่อ้ายอยากมันเป็นตัวแทนของอ้าย คันมื้อใด อ้ายมีเงินน่ะอ้ายสิไปซื้อของจริงมาใส่ให้เด้อ ขอหมั้นไว้ก่อนเด้อ
ฝ้ายก็ขอให้อ้ายอยู่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายให้ฝ้ายตลอดไปเด้อ อย่าลืมมาขอฝ้ายเด้อ
จ้ะ กินเค้กบ่
อยู่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายให้อ้ายได้บ่ หากสุดท้ายของอ้ายได้บ่ อ้ายขอสำนี อยู่เป็นคนสุดท้ายของอ้ายได้บ่คนดีจับมือนำกันจากวันนี้ ได้บอกของขวัญของอ้าย